ผม โอ้เบิ่งติเลยพี่น้อง13 วันครับผมตัวใหญ่เนาะ หวัดดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวนองก็สิพาพี่น้อง ไปอัปเดตเบิ่งกบครับผมก็บ่ได้พาพี่น้องไปเบิ่งกบจักเที่ยเนาะกบน้อยพี่น้องเพิ่งได้ประมาณ13 มื้อแล้วพี่น้อง จากบ่าวนองก็เลี้ยงมาตั้งแต่เป็นหวกเนาะ กลับมาเบิ่งเลยครับผมเพราะว่าบ่าวนองคัดไว้อยู่ประมาณ รุ่นน้อยรุ่นใหญ่3บ่อครับพี่น้องก็มี4บ่อกับบ่อหวกเนาะไปเบิ่งเลยครับผม นี่แหละครับผมเขาก็เริ่มต้นจากหวกเนาะ นี่ครับ เป็นลูกหวกปกติบ่าวน้องก็สิหว่านเพิ่นแต่ตอนกลางคืนเนาะ นี่ครับพอเพิ่นใหญ่ขึ้นมาแล้วเนาะจะแนมบ่ค่อยเห็นครับพี่น้องตัวดำเนาะ รุ่นนี้เขาคัดได้เด้พี่น้อง บ่าวน้องก็จะคัดเป็นรุ่นน้อยรุ่นโตเพิ่นเนาะเขาก็ไปไว้อีกบ่อหนึ่งครับ เพราะว่าทางนี้ของบ่าวน้องก็รุ่นนี้ก็ตัวใหญ่เนี่ยแหละพี่น้องในบ่อวงนี่เนาะ นี่ในกบคอนโดของบ่าวน้องเฮ็ดนี่แหละครับเฮ็ดให้พี่น้องเมืองตะกี้ ของบ่าวน้องก็ใหญ่แล้วครับ นี่ครับอีกรุ่นหนึ่งตัวนี้หลังจากออกมาจากหวกเนาะเป็นหวกครับ เป็นหวกมาเขาก็จะมาคัดเป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้กำลังคัดออกมาอยู่ประมาณ2 มือพี่น้องนี่ เพิ่นก็สิเป็น รุ่นบ่ทันตัดหางพี่น้องยังสิเป็นขาทั้งเบิดแหละครับแต่ว่าหางบ่ทันตัดเนาะ นี่เขาเอาว่าออกมาประมาณ2 มือครับนี่หางเพิ่นนี่ตัวไหนก็ยังมีหางอยู่พี่น้อง เพิ่นก็สิตัดหางครับเพิ่นก็สิตัวใหญ่เนาะ นี่ของบ่าวน้องพูดเพิ่นไปเล่นอยู่ฝั่งพุ่นครับพี่น้อง แต่เฮาหว่านให้กินกลางคืน กับยามมื้อเช้าพี่น้องเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเคยกินยามนั้นเนาะ นี่ครับ เบิ่งติล่ะกำลังเด้พี่น้องกำลังงามเนาะรุ่นนี้ก็เป็น ถ้าเฮาขายเป็นตัวเป็นตัวละบาทได้พี่น้อง
เลี้ยงใส่บ่อหยัง
ตัวนี้ของบ่าวน้องใส่บ่อดินครับผมใส่บ่อดินเนาะ เพราะว่าบ่อดินก็สิ ใหญ่ไว้พี่น้อง นี่ครับรุ่นนี้ก็คัดเฮาก็สิคัดเป็นไส้มาเนาะแต่ละไส้แต่ละไส้ ถ้าเพิ่นใหญ่มาแน่ เฮาก็จะคัดเป็นรุ่นนี้พี่น้อง รุ่นนี้ถ้าขายก็สิตกโตละ3 บาทพี่น้อง รุ่นใหญ่เลยเนาะแต่ของบ่าวน้องบ่ได้ขายเป็นโตครับ ถ้าไว้สั่งกิโลรุ่นใหญ่เนาะ นี่ครับบ่าวน้องก็สิคัด ตัวนี้เป็นรุ่น2พี่น้องตัวนั้นเป็นรุ่นแรกรุ่นน้อยๆเนาะก็มาคัดเป็นรุ่นที่2เฮาก็จะคัดเป็นรุ่นมา
ต้องคัดถ้าคัดเดี๋ยวเพิ่นสิเป็นจัง
เพราะว่าเฮาต้องแบบ คัดเพิ่นออกครับพี่น้องเพิ่นใหญ่ออกมาจากกันในบ่อเฮาแล้วเฮาก็ต้องคัดออกมาบ่สั่นกินกัน นี่แหละครับเบิ่งที่รุ่นโตเพิ่นกำลังงามนะคุณ ตะเปาะตะแปะแล้วพี่น้อง เพราะว่าคู่มื้อนี่เป็นหยังคือได้เลี้ยงกบที่มันหากินยากพี่น้อง ถ้าให้กบแบบ มีเองธรรมชาตินั้น หายากแฮงครับพี่น้องเพราะว่า หนึ่งก็คือ ฝนก็ตกมาแน่ก็น้ำก็หุงบ่แห้งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ากบเฮาก็อยากไข่อยู่ดอก ไข่แล้วเวลานั้นน้ำก็บกเบิดเพิ่นก็ไข่ออกหวกเป็นลูกอ๊อดบ่ได้พี่น้อง ก็เลยกลายเป็นกบอึดคู่มื้อนี่เฮาก็ต้องได้เลี้ยง นี่ครับรุ่นนี้ก็สิเป็นรุ่นที่3รุ่น3เนาะ ถ้าสมมติคือเป็นรุ่น3ติเพราะว่าถ้าไล่ลบก็คือ นี่เป็นรุ่นแรกเลยรุ่นที่แรกรุ่นที่เฮาคัดมาตั้งแต่เริ่มซื้อหวกมาใหม่ๆเนาะเพราะว่าเพิ่นสิใหญ่กว่าหมู่ เพราะว่าเฮาไล่มาจากบ่อพุ่นครับไล่ให้เบิ่งเนาะถ้าสมมติว่า ของบ่าวน้องคัดรุ่นแรกของหมู่เลยเป็นรุ่นนี้ครับพี่น้อง จะใหญ่กว่าหมู่เลย ในหมู่เพิ่นนี่เนาะ ตัวนี้ก็สิเป็นรุ่นถ้าเฮาขายก็สิตัวละ 3-4 บาทเพิ่นพี่น้อง บ่อนี่สิใหญ่กว่าหมู่ครับ เพราะว่าเฮาคัด เริ่มแรกก็คัดบ่อนี่ก่อนหมู่เลยนี่ รองลงมาก็คือบ่อนั่น รองลงมาก็บ่อที่2บ่อนั่นเป็นบ่อน้อยกว่าหมู่นั่นครับ เพราะว่าเฮาก็คัดใส่เพิ่นไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่ากำลังตัดหาง มีหางกันยังมีอยู่พี่น้อง
เพิ่นใหญ่บ่ส่ำกัน
เพิ่นสิใหญ่บ่เท่ากันมันสิมีอยู่ประมาณ4รุ่นพุ่นพี่น้อง บ่าวน้องก็จะได้คัดอีกรุ่นที่4เด้ เพราะว่ารุ่นที่4น้อยก็หันอีกต้องเป็นคัดนั่นครับตัวให้เบิ่งอยู่ในบ่อหวกกันเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นขาแล้วเฮาก็ต้องได้คัดออก บ่คัดออกบ่ได้ครับพี่น้องหวกนั่นน่ะเป็นผู้กินเพิ่น เพราะว่าหวกนี่ หากินตั้งแต่นี่แหละครับตัวใหญ่ม่วนนี่เนาะ ถ้าเฮาบ่คัดออกจากกันบ่ได้พี่น้องเฮาต้องคัด เบิ่งครับผมพามาเบิ่งกบหน่อยเนาะ พูดเบิ่งพี่น้อง โตกำลังงามเลยครับผม รุ่นนี้ก็ได้ประมาณ13มื้อแล้วพี่น้องเบิ่งครับผม กับบ่ได้พาพี่น้องมาอัปเดตจักเที่ยเนาะ นี่แหละครับผมตั้งแต่เป็นหวกมันครับ นี่มาเบิ่งเลยว่าน้องก็สิพาพี่น้องมาส้มเบิ่งกบหน่อยเฮาครับผม เพราะว่ารุ่นใหญ่ของบ่าวน้องนั่น เบิดแล้วครับผม เหลือตั้งแต่จงไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อยู่ประมาณ20กว่าโตนี่แหละพี่น้อง ก็สิพามาส้มบรรยากาศ กบเล็กครับผม กำลังใหญ่เลยเนาะ เพิ่นก็กำลังมากินอาหารครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นกบน้อยนี่ ต้องให้อาหารเพิ่น3เวลาพี่น้องเพิ่นเป็นที่กบที่กินอยู่ตลอดเนาะ บ่สั่นก็เพิ่นก็กินกันพี่น้อง เราต้องให้เพิ่น แบบบ่ต้องให้เพิ่นหิวเนาะ นี่ครับ เราก็ให้เช้าเที่ยงแลงเลยพี่น้อง เพิ่นก็สิบ่กินกัน เพราะว่าบ่าวน้องลองเบิ่งแล้วครับ ถ้าเฮาให้เช้าเที่ยงแลงนี่บ่กินกันพี่น้อง เพราะบ่าวนองทดลองเบิ่งครับ ก็เลยได้ให้มาให้ ยามเที่ยงนำครับผม อู้เบิ่งติเลยพี่น้อง13 วันครับผมตัวใหญ่เนาะ มีอยู่4บ่อครับมาเบิ่งอีกบ่อหนึ่งฟังพี่ครับ อีกบ่อหนึ่งครับ เพราะบ่อแต่ละบ่อสิเป็นคนละรุ่นครับเพราะว่าคัดแยก คนละมือเนาะต่างกันครับ บ่อเฮาเบิ่งเบิ่งหันนี่บ่าวนองคัด รุ่นแรกเลยครับรุ่นตะกอนหมู่ออกมาเป็นหวกแล้วก็คัดเพิ่นเลย เพิ่นเป็นขาแล้วก็คัดแยกก่อนรุ่นก่อนหมู่ ตัวนี้ก็เป็นรุ่น2พี่น้อง จังว่าเพิ่นก็โตบ่เท่ากันปานใด เพราะว่าเราต้องคัดแบบนั้นครับ ก็สิต่างกันจักหน่อยครับนี่เห็นบ่ครับตัวเพิ่นเนาะ รุ่นนี้ ก็สิเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับ นี่ครับอีกบ่อหนึ่งบ่อนองนี่ สิเอาใส่นี้บัดนี่แหละครับต่อมานี่เลยเนาะ มองนี่แหละของบ่าวนองก็สิเฮ็ดอีกบ่อหนึ่งได้พี่น้อง ตัวนี้สิเป็นบ่อที่5มองนี้เนาะพอบ่อหวกบ่อหนึ่ง นี่บ่อ2บ่อ3บ่อ4บ่อ5อยู่นี่พี่น้องบ่อ5นี่สิเป็นบ่ออีกร่องตัวนั้นอีกเนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ด นี่แหละครับก็เฮ็ดอยู่นี่ข้างหน้าบ่าวนองนี่นะครับข้างเฮียนบ่าวนองอยู่เนาะ เพราะว่าบ่าวนองก็อยู่นี่แนมไปทางพุ่นก็เป็นน้องสา ก็เฮ็ดไว้เป็นแนวนี่ตัวพุ่นก็สิเป็นกบในกระชังนะกบใหญ่เลยพี่น้อง เพราะว่าบ่าวนองขายเบิดแล้ว รุ่นใหญ่รุ่นแรกเลยของบ่าวนองเอามาเลี้ยงเนาะก็เลยว่าเพิ่นใหญ่แล้วก็สิ พี่น้องเพิ่นก็อยากได้อยู่แล้วครับก็เอาไปขายแหน่มันก็เหลืออยู่ประมาณ20กว่าตัวพี่น้องก็เลยคิดว่าเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ปีหน้าเพราะว่าเพิ่นเป็นรุ่นแรกเลยรุ่นซื้อมาใหม่ๆเนาะแต่ก่อนบ่าวนองไปเอาหวกมา ม่วนนี่ก็ได้รุ่น2มา นี่เนาะครับเนาะ รุ่นนี้ของบ่าวนองเลี้ยงได้อยู่ประมาณ13มื้อพี่น้องเบิ่งทีละ13มื้อเนาะ ตั้งแต่เอาหวกมาได้พี่น้อง นี่แหละครับผมก็เอามาได้13มื้อแล้วพี่น้อง13วันแล้ว พุ่นครับเพิ่นก็อยู่พุ่นในดินเพิ่นก็มีพี่น้อง เพิ่นบ่ทันมาถ้ากลางคืนเฮาหว่านอาหารไปเต้นแซวเด้พี่น้องนะเนี่ยบ่เห็นในซ้ำหนึ่ง นั่นครับพูด หว่านอาหารเห็นเลย เพราะว่าเพิ่นสีเดียวกันปรับใส่กันกับดินคือกันแห้งเด้ครับ ถ้าเบิ่งตอนกลางคืนนะพี่น้องเด้อสิเป็นตะเบิ่ง แต่บ่าวนองเลี้ยงมานี่ยังบ่ทันเปลี่ยนน้ำจักเทื่อจ้ะพี่น้องเพราะว่าน้ำฝนเนาะฝนเพิ่นก็ตกนี่ครับห้อยน้ำเพิ่นก็ไหลออก เพราะว่าจะให้ใหญ่กว่านี้จักหน่อยจังสิเปลี่ยนน้ำ เพราะว่าบ่าวนองก็เอา EM มาปรับสภาพน้ำเพิ่นนำเนาะเพราะว่าน้ำถึงน้ำสิเป็นสีนี่อยู่ก็น้ำจะบ่เหม็นพี่น้อง น้ำสิบ่เน่าเนาะ นี่แหละครับเฮาก็สิมีข้อดีอีกแบบนึงเฮาเอาน้ำ EM มาปรับใส่เนาะ นี่แหละครับผม ของบ่าวนองก็จะเฮ็ดอยู่ประมาณนี้เบิ่งติล่ะเป็นตะเบิ่งดีเลยพี่น้อง ถ้าเลี้ยงบ่อดินนี่ สิใหญ่ไวพี่น้องคือหยังคือเพิ่นก็สิอยู่แบบธรรมชาติเลยเนาะ ก็คืออยู่นำแบบอยู่นำไร่นำนาพี่น้องบ่าวนองก็จะเฮ็ดกลมกลืนไปกับขี้ดินเลยเด้ แม่นครับก็เฮ็ดเป็นแอ่งน้ำแน่ แล้วก็ ข้างเพิ่นก็สิมีดินปีกายของบ่าวนองนั่นเอาลงน้ำเลย เพราะว่าปีนี้มากับ หม่องกบอยู่นั่นของบ่าวนองปีกายนี่ ถ้าพี่น้องเห็นของบ่าวนองเนาะ เพราะว่าปีกายบ่าวนองก็เอาลงอยู่เป็น หม่องบ่าวนองเฮ็ดเลี้ยงปลาในนาเขาครับผมบ่าวนองก็ซักใหม่นี่แหละครับเอาแพร่ม้อนี่ล่ะ ก็เลยปรับสภาพปรับแบบเอามาเฮ็ดบนบกเนาะพี่น้องเนาะข้างล่างเพิ่นก็เป็นแพแบบ เต็มเบิดได้พี่น้องเป็นแพปลาของบ่าวนองเนาะเป็นแพกบปีกายนี่ล่ะ เพราะว่าบ่าวนองเอาไปซักใส่กับน้ำพอดีบ่าวนองก็เลยเอาตัวเก่าของปีกายนี่ เพราะว่าถ้าพี่น้องสิเอาอันนี้ไว้พี่น้องต้องแช่น้ำไว้ด้วยครับเด้อ ถ้าเราเอาวางไว้ถึงบนโคกแล้วเพิ่นถืกแดดถึงนี่ก็กรอบ ตัวนี้เราต้องถ้าเราสิเอาไว้ฮะ
ใช้ได้หลายปีแล้วบ่นี่
แม่นได้หลายปีเลยเด้ครับนี่รุ่นนี้ก็บ่แม่นสิโอ้ใส่มา 2-3 ปีเลยเด้พี่น้อง แต่ว่าเราต้องเอาไปแช่น้ำไว้เลยเวลาเราอยากใส่เราจะเอาขึ้นจากน้ำขึ้นมาเนาะให้เพิ่นจมน้ำไปเลยครับพี่น้อง ก็สิบ่พลอย พุ่นครับก็เป็นตะเบิงเด้พี่น้องบางทีล่ะนี่เบิ่งไกลๆพูนตัวใหญ่แฮงพี่น้อง รุ่นนี้ก็ห้วยตัวละ3 บาทแล้วเด้พี่น้อง จับบ่ได้พี่น้องแหน่ขึ้นมาคือเก่าว่าสิจับให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
สิไปจับให้หยัง
บุ้ยรุ่นนั้นให้แต่ใหญ่เบิ่งบ่าวน้องสิลงไปจับให้เบิ่ง
อันนี้เอาแนวกระตองมาตัก
ลงไปในบ่อครบเลยแล้ว
สิต้องไปหยัง
เบิ่งครับพี่น้องมันก็ง่ายกว่าเนาะนั่นเฮาก็ลงไปได้เลยเด้ครับนี่ เฮาก็เข้าลงไปหาบ่อกบได้ง่ายเลย ถ้าอยู่เฮาเลี้ยงไว้ใน ดินนี่แล้วสิบ่าวน้องสิจับให้เบิ่ง โอ้ไปแล้วพี่น้อง ไวแห้งครับ พูนครับ บ่ทันเลยพี่น้อง เบิ่งติเด้อครับตัวใหญ่แห้ง ถ้ากลางคืนพี่น้องจะแบบ ขุ่นเนาะ กลางเว้นนี่เพิ่นอยากเฮาอยากจับยากแหน่จักหน่อย เบิ่งเด้อครับเดี๋ยวบ่าวน้องสิจับให้พี่น้องเบิ่งจักตัวหนึ่ง บ่าวน้องต้องไวกว่ากบอีก บุ้ยบ่ทันเลยพี่น้อง
ฝุ่นไปอยู่ฝุ่นรถ
พูนไปอยู่ฟังพุ่นพี่น้องแบบหลาย เบิ่งติละครับว่าสิจับให้พี่น้องเบิ่งจักตัวก็จับบ่ได้ดอก บ่ได้พี่น้อง พูนครับไปอยู่แจพุ่นเบิดพูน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 เบิ่งติละครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เบิ่งซ้ำหนึ่งจะบ่เห็นดอกพี่น้อง
อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนน้ำเลี้ยงกระชังน้ำเขาบ่ได้เปลี่ยน
ถ้าเลี้ยงกระชังบกนี่ก็จะเปลี่ยนน้ำดูแน่แต่ว่าถ้าเฮา EM มาปรับเนี่ยก็บ่ได้เปลี่ยนน้ำครับ ถ้าเลี้ยงในน้ำของบ่าวนองเลยในกระชังลอยนี่ก็บ่ได้เปลี่ยนน้ำจักเที่ยพี่น้อง รุ่นนั้นเนาะ โอ้ยังจับบ่ได้อยู่เด้พี่น้อง
<laughs> อยากจับอยู่เนาะ
เบิ่งครับให้เบิ่งปุ่นถ้าปุ่นก็โตใหญ่นึงพี่น้อง เบิ่งรุ่นเพิ่นครับเบิ่งนี่กบ คือสิเป็นกบแม่พี่น้อง ขนาดน้อยๆซ้ำจึงว่าเพิ่นตัวใหญ่เนาะ ปุ่นครับมึงโตเพิ่นเนาะ รุ่นนี้ก็โตละ4 บาท 4-5 บาทแล้วพี่น้องพูนไปแล้ว ปุ่นครับหลายทั้งฟังทั้งนี้ เฮาเลี้ยงไว้แบบนี้ก็ได้เบิ่งดีครับ ถ้าเลี้ยงแบบนี้ก็สิ ในบ่อดินก็สิได้อีกแบบนึง ก็ได้เปลี่ยนน้ำ แต่ว่าก็ใหญ่ไว ถ้าในกระชังลอยนะครับไปเบิ่งบ่ในบ่อกบใหญ่ เปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ นี่ครับมาเบิ่งในกระชังลอยของบ่าวนองเนาะ เป็นกบใหญ่แล้ว ตัวนั้นก็สิเป็นกระชังบก เพราะว่ากระชังบกบ่าวนองก็เฮ็ดประจำนั่นแหละครับ แต่ว่า ถ้าพี่น้องมีกระชังลอย นี่ครับ กระชังลอยนี่บ่ได้เปลี่ยนน้ำเลยเด้ครับ อยู่กับธรรมชาติคือกัน นั่นครับเพิ่นก็ใหญ่อยู่ซั่นเนาะของพ่อของบ่าวนองก็เฮ็ดไว้แบบนี้ สมมุติว่าเพิ่นใหญ่มากบ่าวนองก็สิเอามาลงใส่กระชังลอยไว้เนาะ เพราะว่าเฮาก็สิบ่ได้
ต้องเปลี่ยนน้ำบ่ต้อง
เปลี่ยนน้ำบ่ได้หยังเลยพี่น้องถ้าเป็นรุ่นนี้ก็สบาย ตัวนั้นเฮาก็ยังสิได้ค่อยได้เปลี่ยนน้ำถ้าใหญ่ใหญ่มากก็แฮ่งแต่สิเปลี่ยนน้ำดูเนาะ นี่แหละครับข้อดีข้อเสียของแต่ละบ่อเนาะแต่ว่ากระชังบกก็ดี คือสิได้ใหญ่ไว ใหญ่ไวดีครับพี่น้องนั่นล่ะของบ่าวนองก็ เฮ็ดไว้หั่นครับผม พูนเป็นแต่เบิ่งแต่ครับพี่น้องก็สิเฮ็ดอีกบ่อนึงเนาะเถียงนาหน่อยตัวนี้ก็เอาไว้ถ้า พอได้นั่งเบิ่งป่าครับพี่น้อง บ่าวนองก็อยู่นี่แหละครับอยู่นำไร่นำนานี่ครับ อยู่กับธรรมชาติเนาะ ลมมาก็เย็นสวยๆอยู่พี่น้อง เฮ็ดป้ายไว้อยู่ครับแต่ว่าบ่ได้เขียนป้ายใส่พี่น้อง นี่แหละครับผมก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ สวัสดีครับ